Manomoney พอดแคสต์ สวัสดีครับ Manomoney 10 minutes สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกุญแจที่สำคัญของความสุขก็คือ การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม ก็วันนี้เป็นเรื่องแบบเบาๆนะครับผมที่จะมาพูดคุยกันนะ จากที่ผมไปอ่านหนังสือมานะครับผมหนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้นะก็จริงๆมีเคล็ดลับต่างๆมากมายแต่ผมชอบ หัวข้อนี้มากเลยนะครับผมก็อธิบายได้ค่อนข้างที่จะตรงประเด็นนะแล้วก็ง่ายเราสามารถทำได้เลย นะครับผมก็คือเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในแง่ของการมีอายุยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกวันนี้ เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็มีอายุยืนยาวมากขึ้นกว่าคนสมัยก่อนนะครับผมเราควรตั้งเป้าว่าจะมีอายุถึงอายุ80หรือ90หรือแม้กระทั่ง100ปีได้เลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถ จะทำได้เพื่อให้เรามีอายุแบบอยู่ได้ยาวๆเลยนะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เราลองมาดูกันครับ ก็คืออันดับ ที่1เลยนะก็คือให้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีอายุอย่างน้อย80ปีไว้ก่อนเลยนะจากนั้นก็หันกลับมามองนิสัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราในปัจจุบันถามตัวเองว่ารูปแบบการใช้ชีวิตในปัจจุบันน่ะจะทำให้เรามีร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะมีอายุยืนไปถึง80ปีได้หรือไม่นะครับผมคีย์นะครับผมข้อแรกเลยก็คือการมีน้ำหนักตัวที่พอดีต้องตั้งเป้าหมายว่าจะคุมน้ำหนักให้ได้แล้วก็จะรักษารูปร่างที่สมส่วนแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงให้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับผม จริงๆแล้วมีสูตรการลดน้ำหนักแล้วก็ฟิตร่างกายให้แข็งแรงที่ใช้ได้ผลมากๆอยู่สูตรหนึ่งก็คือซึ่งประกอบขึ้นมาแค่ไม่กี่คำนั่นก็คือกินให้น้อยลงแล้วก็ออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับผมอันนี้คือสูตรในหนังสือนะครับแต่ในปัจจุบันแล้วเราสามารถเลือกรูปแบบการกินอาหารได้ค่อนข้างมากขึ้นเนาะบางคนบอกว่าเอ้ย อยากลดแล้วว่าอยากควบคุมเวลากับการกินเราก็จะไปใช้สูตรแบบ IF เนาะ ที่อาจจะมีหลายสูตรเหลือเกินนะครับผมซึ่งผมเคยฝึกแล้วนะแต่ผมไม่สำเร็จนะครับแต่ของผมสำเร็จกับการกินคีโตนะครับผมลดได้ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมเกือบ 13 กิโลเลยนะครับผมตอนที่รับประทานคีโตนะก็เลยผมก็เลยสามารถพูดได้นะว่าผมก็เป็นหนึ่งคนนะที่ ทดลองการกินคีโตแล้วประสบความสำเร็จนะครับผมแต่ว่าพอหลุดมาผมแค่เดือนเดียวเองนะตอนผมรับประทานคีโตนะแต่ว่าพอหลุดมาเราก็เลยเริ่มกินแป้งบ้างเริ่มขยับขยายนะแล้วก็ตอนนี้น้ำหนักก็เริ่มจะไล่ตามทันอีกรอบหนึ่งแล้วนะแล้วเดี๋ยวจะเริ่มทำอีกรอบหนึ่งแล้วฮะปีนึงก็อยากจะให้ทำแบบนี้สักรอบหนึ่งเนอะไม่ว่าจะเป็น IF ก็ตามหรือว่าคีโตก็ตามเนี้ยก็ได้นะหรืออาจจะมีใครมีรูปแบบอื่นๆสามารถพูดคุยก็ทักคอมเมนต์มาได้นะครับผม ต่อมาข้อ2ก็คือการกินอาหารอย่างเหมาะสมนะก็จริงๆแล้วกุญแจสำคัญ3อย่างก็คืองดอาหารที่เป็นสีขาวก็คือ1แป้งนะครับผม2น้ำตาล3เกลือ นะครับผมแล้วก็กินผลไม้เยอะๆนะครับผมกินผักเยอะๆนะแล้วก็เน้นกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันรวมถึงกินผักผลไม้ให้ได้มากขึ้นกำจัดของหวานน้ำอัดลมลูกอมอาหารอื่นๆที่มีน้ำตาลออกไปจากชีวิตของคุณนะนอกจากนี้ให้เลือกกินอาหารที่มีรสเค็มจัด นะให้กินแต่ละมื้อน้อยลงโดยเปลี่ยนมากินวันละ 4-5 มื้อแทนก็คือเหมือนให้เรากินมากขึ้น แต่ว่าลดปริมาณการกินให้น้อยลงนะครับผมเมื่อเราควบคุมพฤติกรรมการกินของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์และเราก็จะพบว่าการควบคุมด้านอื่นๆของชีวิตนะก็จะง่ายขึ้นไปด้วยนะ ต่อมาข้อที่3ก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยเราจะต้องออกกำลังกายอย่างจริงจังให้ได้ประมาณ200นาทีต่อสัปดาห์นะหรือว่าเฉลี่ย30นาทีต่อวัน ก็คือเราสามารถออกกำลังกายที่จำเป็นได้ง่ายๆด้วยการเดินเร็ว 30-60 นาทีเป็นเวลา 3-5 วันต่อสัปดาห์ ก็ต้องบอกว่าผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะที่ปัจจุบันก็เริ่มเดินให้ได้สัปดาห์ละ3วันเดินแล้วก็วิ่งให้ได้สัปดาห์ละ3วันนะแล้วเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีไป เตะฟุตบอลนะครับผม คือเมื่อก่อนก็อาจจะต้องรอเพื่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็เลยแบบมันมีที่เรียกว่าเป็นฟุตบอลที่เป็นแบบบุฟเฟ่นะครับผมก็เลยมีแบบนั้นบ้างนะได้ไปพบปะผู้คนได้ไปเจอกับ คนที่เข้ามาจากหลากหลายอาชีพเนาะที่แบบอยากจะมาออกกำลังกายเหมือนกันอะไรแบบนี้มันก็เลยมีการได้พูดคุยได้พบปะได้เปลี่ยน กลุ่มของคนที่เรา จะสามารถใกล้ชิดด้วยได้มากขึ้นไงครับลองดูก็ได้นะลองดูก็ได้ นะแล้วก็ ถ้าเราอยากเอาจริงเอาจังในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็ให้เราสมัครเป็นสมาชิกในชมรมสุขภาพของศูนย์ฟิตเนสหรือไม่ก็หาซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านนะแต่จริงๆตามหมู่บ้านตามคอนโดเขาก็จะมีอุปกรณ์ห้องฟิตเนสให้อยู่แล้วนะเราก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ แล้วก็ กุญแจสำคัญสู่การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีอายุยืนยาวก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เฉพาะเจาะจงกับสุขภาพแล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายของคุณนะให้คุณวางแผนแล้วก็ทำตามแผนทุกวันการตั้งปณิธานว่าการตั้งเป้าหมายว่าจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีอาศัยการบังคับการควบคุมแล้วก็การฝึกวินัยในตัวเองอย่างมากนะและผลตอบแทนที่ได้รับนั้นก็คือ คุณก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสามารถ ไปถึงเป้าหมายได้สามารถควบคุมหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เราระบุนิสัยที่ส่งผลต่อสุขภาพมาหนึ่งอย่าง ซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนทำให้มีพละกำลังแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นบางทีอาจจะเป็นการกำจัดของหวานทุกชนิดออกไปจากชีวิตเลยงดกินโค้กอะไรแบบนี้งดกินเป๊ปซี่ แล้วก็จากนั้นก็กำหนดให้มันเป็นความท้าทายของคุณแล้วตั้งปณิธานว่าจะสร้างวินัยให้ตัวเองจนกว่านิสัยใหม่ดังกล่าวจะติดแน่นอยู่กับตัวของเราเองนะครับผม สำหรับ คอนเทนต์ในวันนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Manomoney Podcast ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับ